สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับครับผมมิสเตอร์พีเคนะครับกับรายการรอบรู้ออนไลน์ by มิสเตอร์ พี เค นะครับครับทุกๆวันอังคารนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับผมก็จะมีความรู้และก็สาระดีๆนะครับมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำเลยนะครับครับแน่นอนครับอังคารนี้นะครับผมก็จะมีความรู้และก็สาระดีๆนะครับมาฝากทุกท่านเหมือนเช่นเคยจะเป็นความรู้เกี่ยวข้องกับอะไรและก็สาระความรู้เกี่ยวข้องกับอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับไปแล้วครับ let's go รายการรอบรู้ออนไลน์ by มิสเตอร์ พี เค นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับมารู้จักกันว่า Marketing Online นะครับ Marketing Online ก็คืออะไรคือคือการตลาดออนไลน์ที่มีการซื้อขายผ่านโลกออนไลน์นั่นเองนะครับโดยการกำหนดกลุ่มเป้าหมายนะครับประเภทสินค้านะครับออนไลน์โดยการทำโฆษณาลงแพลตฟอร์มต่างๆนะครับปัจจุบันนี้ก็จะมีในเรื่องของ Facebook YouTube นะครับ ไอ จี นะครับ Instagram Twitter นะครับและที่สำคัญตอนนี้ที่กำลังมาแรงที่สุดนะครับนั่นก็คือ TikTok นะครับวัตถุประสงค์นะครับทำให้สินค้าของเราหรือว่าตัวที่เราทำการขายอยู่เนี่ยนะครับมีลูกค้าเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มีคนรู้จักสินค้าของเรานะครับเพิ่มมากขึ้นนะครับมีกระบวนการและวิธีต่างๆนะครับในเรื่องของการโปรโมทสินค้าที่จะทำให้ลูกค้าของเรานะครับรู้จักเราเพิ่มมากขึ้นนะครับครับเพราะถ้าเกิดว่าลูกค้านะครับเห็นเราหรือว่ารู้จักเรามากขึ้นเนี่ยโอกาสที่เราจะขายได้เนี่ยนะครับก็มีโอกาสเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับและก็ปัจจุบันเนี่ยนะครับในเรื่องของการโฆษณานะครับที่เป็นปัจจุบันที่เขานิยมกันนะครับนั่นก็คือการยิง ad โฆษณานะครับแต่ท่านนะครับก็อาจจะเคยได้ยินคำว่าการยิง ad หรือว่า ad โฆษณานะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับการยิง ad โฆษณาเนี่ยนะครับก็จะมีหลายแพลตฟอร์มที่ทำการ ให้บริการในเรื่องของการยิง ad นะครับไม่ว่าจะเป็นตอนนี้นะครับที่กำลังโด่งดังที่สุดนะครับนั่นคือ TikTok นะครับที่มีผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายประเภทนะครับหลากหลายประเทศเลยนะครับที่เข้ามาใช้แพลตฟอร์มนี้นะครับต่อลงมาก็จะเป็น Facebook นะครับแฟนเพจนะครับ YouTube นะครับอ่า Twitter แล้วก็ ไอ จี นะครับก็จะมีพวกนี้นะครับถ้าเราสังเกตดีๆนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการยิง ad โฆษณานะครับแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์มือใหม่ด้วยที่ว่าเราเพิ่งฝึกหัดนะครับในเรื่องของการขายสินค้าออนไลน์ไม่อยากพูดกับคนนะครับไม่อยากทำอะไรเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าผลลัพธ์ที่เราได้นะครับมากกว่าที่เราจ่ายไปนะครับสำคัญนะครับลูกค้านะครับก็จะตัดสินใจซื้อเองจากการที่เขาเห็นนะครับจาก ad โฆษณาหรือข้อความไม่ว่าจะเป็น ad วิดีโอข้อความรูปภาพนะครับลูกค้าเขาเห็นเขาก็จะประมวลผลเอ๊ะว่าสินค้าตัวนี้ ชอบหรือเปล่าซื้อหรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อดีของการยิง ad โฆษณานะครับ โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับสาระความรู้ดีๆ ที่ผมได้นำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ครับสำหรับท่านไหนนะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งนะครับด้านล่างเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำทุกๆวันอังคารเลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับผมมิสเตอร์พีเคนะครับกับรายการรอบรู้ออนไลน์ by มิสเตอร์ พี เค นะครับ ประจำวันอังคารนี้นะครับ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่อังคารหน้า อังคารหน้านั้นนะครับ จะเป็นความรู้แล้วก็สาระดีๆ เกี่ยวข้องกับอะไรนะครับ ก็ขอท่านผู้ชมนั้นคอยติดตามรับชมรับฟังสำหรับอังคารนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากินทมจาก Pk House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.